เติมลมนะคะ เติมยางอ่อนมากนะคะล้อหลังไม่ได้ขับนานแล้วเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันไหมคะวันนี้อากาศร้อนมากแต่ว่าหลังจากเรากินข้าวเสร็จนะยังไงนุ้ยก็จะพาเพื่อนออกไปปั่นจักรยานนะคะเพราะว่าจะได้พาเพื่อนไปเที่ยวดูบรรยากาศสวยๆเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานเที่ยวพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ตอนนี้นุ้ยทำ YouTube เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อจะโพสให้เพื่อนๆชมในเย็นนี้เนาะเดี๋ยววันนี้มีวิดีโอใหม่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันเพื่อนๆพร้อมหรือยังตอนนี้นุ้ยยังอยู่ที่นอนนะคะที่นอนในแคมปิ้งในรถบ้านอยู่เลยนะคะเพื่อนๆก็ ตอนนี้เพื่อนๆพร้อมกับเราหรือยังคะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวตัว Let's go ไปกันค่ะ เติมยางรถก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปกันเนาะขอเติมยางรถจักรยานก่อนยางอ่อนมาก เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะนี่ค่ะที่เติมลมนะคะ นี่ เติมยางอ่อนมากนะคะล้อหลังไม่ได้ขับนานแล้วเนาะเดี๋ยวเติมล้อหลังเสร็จแล้วเติมล้อหน้ากันต่อค่ะไปด้วยไปกันนะคะ
โอเค เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะล้อหน้า เดี๋ยวเราเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกันเลยค่ะ
โอ้ยฝนตกซะแล้ว
I got the bag stayed on yours and it fell off mine.
เย้ แป๊บเดียวเองค่ะ หยุดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปกันดีกว่าค่ะ ฝนหยุดตกเรียบร้อย เห็นไหมคะ ถนนเปียก แต่ฝนหยุดแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
หลังจากฝนตกนะคะ ดูค่ะ Hi
All right, you're gonna pick it up a bit.
Hi.
Hi. You're so slow. Come on, you go.
มันมืดนะคะ ไม่ค่อยมองเห็นเนาะ เพราะว่าตรงนู้นมันเป็นมืดเป็นน้ำตกนะคะ มันน้ำตกออกมาจากสะพาน สถานที่แห่งนี้สำหรับไว้ให้พวกท่องเที่ยวที่มีจักรยานปั่นนะคะ
เสียงรถวิ่งอยู่บนสะพานนะคะ เสียงดังมาก ตอนนี้ทอมกำลังเปลี่ยนกล้องนะคะใส่ตรงหน้าอกเวลาขับจักรยานจะได้ไม่สะเทือนนะคะ
พอเอา
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อเลยค่ะ บริเวณแถวๆนี้นะคะเพื่อนๆสมัยเมื่อหลายพันปีมาแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นการล่าสัตว์เนาะแล้วก็จะมีการทำเขื่อนน้ำเพื่อให้เก็บกักเก็บน้ำไว้กินไว้ใช้นะคะ เมื่อสมัยก่อนเป็นพวกกลุ่มชาวสเปนนะคะตั้งชุมชนขึ้นมาเพื่อให้เป็นหมู่บ้านในการทำไร่ทำนาสอนวิธีการทำมาหากินนะคะ ในแถวนี้เนาะก็เลยกลายเป็นน้ำตกเป็นแหล่งเก็บน้ำจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ โอ้ยทอมสนุกใหญ่ <laughs>
Good? So I think the hot springs are over that bridge on the other side, right?
I believe so, yes.
Yeah, yeah.
Hey, but it looks fun, Mommy. Well, if it's fun, I guess it's fun. Your parents are gonna kill me when you
Yeah, I wonder who has to do the laundry, huh?
I'm gonna do it before they pick them up.
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เราขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ เราก็เห็นตรงนี้เป็นน้ำตกเด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ เราก็เลยพาเพื่อนแวะจอดนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สวยมากเห็นไหมคะ ที่นี่เขาจะแบ่งแยกนะคะ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวปั่นจักรยาน เขาก็จะแยกโซนออกมา ให้นั่งพักผ่อนมีจุดเป็นพักๆ แล้วก็มีถังขยะให้เราทิ้งนะคะ นะ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะ เล่นสไลด์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อนะคะ
What you got there, Newey?
กระถินต้นกระถินค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยเจอกระถิน กระถินป่าบ้านเรา นานๆเจอที เอาไปกินกับส้มตำนะคะ papaya salad
Ah, papaya salad. Ah. Well, we might just leave you with your papaya salad and we'll be down the track.
Yeah, I pick up with me to uh, in the
Enjoy your jungle. Bye.
Ah.
Bye. Me look for bananas, mangoes.
เราได้กระถินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับแคมปิ้งไปตำส้มตำกันดีกว่าค่ะ ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ขอขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ติดตามชม ไว้เจอกันคลิปหน้าตำส้มตำนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินแตงโมแก้ร้อนค่ะ